คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งความงามจักหน่อยครับ อันนี้จริงผมก็ว่าสิบ่ลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับในปีนี้เพราะว่าปีกายก็ลงให้พี่น้องเบิ่งไปหลายคลิปสำหรับว่านจูงนางเนาะครับ แต่ว่ามาพบเจอเพิ่นมีความสวยงามครับสำหรับกอนี้เนาะครับ ก็เลยอดใจบ่ได้ครับ ก็เลยต้องถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกจักคลิปครับ ครับเฮาก็มาเบิ่งความงามของเพิ่นครับมื้อนี้ก็สิขอยกเอาตำราอาจารย์แสวงเพชรศิริครับที่เพิ่นได้บันทึกไว้เนาะครับสำหรับว่านจูงนางก็เพิ่นได้บันทึกไว้ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ครับเป็นตำราสารพัดว่านเนาะครับ ครับก่อนอื่นเราก็มาทวนลักษณะของเพิ่นจักเล็กจักน้อยครับเผื่อบางท่านที่ยังบ่ฮู้เนาะครับสำหรับ ต้นว่านจูงนางครับครับลักษณะต้นทั่วไปของเพิ่นครับต้นและใบของเพิ่นก็มีลักษณะเป็นสีเขียวล้วนครับ ลักษณะใบของเพิ่นก็คือคล้ายกันกับใบหมากผู้หมากเมียครับหรือว่าคล้ายกับหมากต้นเล็กๆที่กำลังขึ้นใหม่เนาะครับ บริเวณขอบใบหรือว่าตามผิวหน้าใบของเพิ่นครับก็สิมีเป็นห้อยยักห้อยเว้าจักเล็กจักน้อยครับสำหรับใบว่านชนิดนี้เนาะครับ ครับส่วนลักษณะหัวของเพิ่นครับก็มีลักษณะหัวเป็นสีน้ำตาลเนาะครับ หรือในบางหัวก็สิเป็นสีเขียวครับสำหรับหัวว่านชนิดนี้เนาะครับ มีลักษณะติดกันเป็นแถวเป็นหลายหัวติดๆกันครับสำหรับหัวว่านจูงนางเนาะครับแต่ว่าคลิปนี้ผมก็สิบ่ได้ขุดให้พี่น้องเบิ่งหัวครับเพราะว่าผมก็เคยลงให้พี่น้องเบิ่งไปหลายคลิปแล้วครับถ้าพี่น้องท่านใดต้องการรับชม เบิ่งลักษณะหัวของเพิ่นก็สามารถย้อนกลับไปชมคลิปเก่าๆผมได้ครับสำหรับ หัวว่านจูงนางเนาะครับ ครับนี่ก็คือลักษณะดอกของเพิ่นครับก็ถือว่ามีความสวยงาม ตามธรรมชาติของเพิ่นครับบ่ได้มีไผมาปลูกหรือว่ามาแต่งไว้เนาะครับสำหรับกอนี้ครับก็พบเจออยู่ตามป่าตามเขาโดยธรรมชาติครับ ครับสำหรับคุณประโยชน์ที่ตำราเพิ่นได้บันทึกไว้ครับสำหรับว่านจูงนางก็เชื่อกันว่าสามารถจูงจิตจูงใจผู้พบเห็นครับหรือว่าเฮ็ดให้ผู้ปลูกมีเสน่ห์เมตตาเนาะครับเฮ็ดให้เพศตรงข้ามหลงฮักหรือว่าหลงใคร่ในโตเจ้าของว่านครับ เป็นว่านที่เด่นทางด้านเมตตามหานิยมเนาะครับจึงเป็นที่เสาะแสวงหาของนักนิยมทำน้ำมันจันทน์ครับโดยเอาดอกว่านนะครับนำมาแช่ น้ำมันจันทน์นะครับหรือว่าพก ติดโตก็สามารถเป็นเสน่ห์เมตตา แก่เพศตรงข้ามให้เฮ็ดให้เคลิบเคลิ้มหรือว่าหลงไหลในโตเฮาครับเฮ็ดให้เพิ่นตกลงปลงใจกับเฮาได้ง่ายครับในการพกพา ดอกว่านชนิดนี้เนาะครับ ก่อนสินำไปใส่เพิ่นก็ให้ภาวนาคาถาครับเดี๋ยวผมสิลงไว้ใต้คลิปเนาะครับ หรือเฮาสิปลูกไว้ตามบ้านตามเรือนก็เชื่อกันว่าสามารถเป็นเสน่ห์เมตตาแก่ผู้ปลูกครับสำหรับการปลูกว่านชนิดนี้ไว้เนาะครับ ส่วนในเวลารดน้ำเพิ่นก็ให้เสกด้วยคาถานะโมพุทธายะสามจบเสมอครับในการรดน้ำว่านชนิดนี้เนาะครับ ครับนี่ก็คือคุณความเชื่อที่ตำราอาจารย์แสวงเพชรศิริเพิ่นได้บันทึกไว้เนาะครับก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับก็ให้พี่น้องรับชมแล้วก็รับฟังโดยการพิจารณาครับแต่ว่าที่สำคัญดอกของเพิ่นก็ถือว่ามีความสวยงามบ่แพ้ ไม้ประดับเลยทีเดียวครับ พี่น้องก็คงสิเห็นลักษณะความงามของเพิ่นไปแล้วนะครับคลิปนี้ก็สิพาพี่น้องเบิ่งไว้เพียงแค่นี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับคลิปนี้สวัสดีครับ